มาค่ะ มาเปิดกล่องกันนะ วันนี้พี่โปดาใช้เงินจากการขายกล้วยนะคะทำสวนดิจิตอลออนไลน์นะ ไป ช้อปปิ้งมาเมื่อวันเสาร์เนาะเออ ซื้อกินซื้อใช้นะคะ เงินเหลือ เออ ซื้อกินซื้อใช้กันนะเราทุกคนรอดแล้วค่ะ ใครยังไม่รอดนะ มาทางนี้มาทางนี้นะ อยากมีเงินช้อปปิ้งฟรีนะ มาค่ะ พี่ดาจะสอนให้ดูซิพี่ดาช็อปอะไรมาช็อปของโปรดทั้งนั้นใน Civili มอมีแต่ของดีของอร่อยค่ะ นี่เห็นไหม เห็นไหมนี่ไตปลาแห้งแซ่บมากอร่อยมากขอบอก confirm และนี่ค่ะ ข้าว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ดีต่อสุขภาพนะคะ ลดน้ำตาลในเลือดด้วย และอันเนี้ยเป็นการใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะ เป็นของเกษตรกรไทย เป็นข้าวที่คนไทยปลูกเอง เออชอบตรงนี้นะคะ เพราะว่า Civili มอของเราเนี่ยอุดหนุนคนไทยค่ะทำให้คนไทยมีรายได้นะคะ เกษตรกรมีรายได้นะทำให้สินค้าโอท็อปขายได้นะคะ เพราะอะไร เพราะเราชาวสวนกล้วยเนี่ยมีเงินช้อปปิ้งฟรี เมื่อเรามีเงินช้อปปิ้งฟรีเราก็จะไม่ควักเงินสดไปซื้อข้างนอกถูกไหม เราก็จะไปซื้อในแอปพลิเคชัน Civili มอของเรา ซึ่งในแอปของเราเนี่ย มีทุกอย่างเลยกะปิน้ำปลาเออของกินปลามงปลาหมึกแห้งนะโอ้อร่อยมาก เนี่ยน้ำพริกก็มีเห็นไหมแล้วน้ำพริกไม่ได้มีอย่างเดียวนะ มีตั้งหลายแบบหลายอย่างหลายยี่ห้อหลายหลายชนิดให้เราเลือกกินนะทุกคน แล้วเราจะไปใช้เงินสดทำไม นี่ไงคะ ทางรอดของเรามา มาปลูกกล้วย มารู้จักกล้วย มาเรียนรู้กล้วยออนไลน์ แล้วจะรักเหมือนที่พี่ดารักเห็นไหมนี่ ซื้อข้าวไม่ได้ซื้อนิดเดียวนะ ซื้อเยอะซื้อที่กล่องใหญ่ ๆ เห็นไหม ข้าวไรซ์เบอร์รี่ดีต่อสุขภาพ เห็นไหมคะ นี่มีข้าวมีกับพร้อมเลยที่ศิวิไล ไม่ต้องไปไหนแล้วค่ะ ไม่ต้องใช้เงินสดด้วย ใช้เงินปลูกกล้วย ดีไหม ดีสนใจอยากทำสวนกล้วย อยากมีเงินช้อปปิ้งฟรีๆแบบนี้นะ ทักมาหากันนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพาไปทำรับรองรอด